สวัสดีครับนักเรียนครับ สำหรับวันนี้ นักเรียนจะได้มาเจอกับ คุณครูกิติศักดิ์บุญเป็งครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนหน่วยที่สี่นะครับ การเสริมสร้างและ การป้องกันโรคนะ เรื่องที่เราจะเรียนคือการป้องกันโรคติดต่อนะครับนักเรียน ครับนักเรียนครับ ก่อนที่นักเรียนจะเรียนขอให้นักเรียน รู้เกี่ยวกับ จุดประสงค์ของการป้องกันโรคติดต่อนะครับ อธิบายถึงการติดต่อและวิธีการป้องกันการแพร่กระจายของโรคนะครับได้ถูกต้อง ทีนี้ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับจุดประสงค์ การเรียนรู้ ไปแล้วนะครับ ต่อไปสิ่งที่ครูคาดหวังว่านักเรียน จะได้รับอะไรในชั่วโมงนี้นะครับ ครูคาดหวังว่านักเรียนอธิบายถึงการติดต่อและการป้องกัน การแพร่กระจายของโรคครับและบอกประโยชน์ของการป้องกันโรค รวมถึงนักเรียนดูแลและปฏิบัติตน เป็นสิ่งสำคัญในการดำเนินชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ จากที่นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับ จุดประสงค์ การเรียนรู้ไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูถึง โรคโรคหมายถึงอะไรนะครับนักเรียน โรคหมายถึงสภาวะผิดปกติของร่างกายของเรานะครับนักเรียนครับหรือว่าจิตใจของสิ่งมีชีวิต ซึ่งทำให้การทำงานของร่างกายเสียไปนะครับ นักเรียนครับ เราสามารถแบ่งหรือแยก โรคออกเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือ โรคติดต่อนะครับ และประเภทที่สองคือโรคไม่ติดต่อนะครับนักเรียน ครับนักเรียนสำหรับวันนี้เราจะ มาเรียนรู้เกี่ยวกับ โรคติดต่อนะครับเมื่อกี้ที่เราเรียนไปเมื่อกี้คือ โรคติดต่อมีอยู่สองประเภทครับแต่วันนี้เราจะมาเรียนประเภทที่หนึ่งครับ โรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับนั้นก็ ทุกวันนี้ นักเรียนพอจะสังเกตเห็นได้ว่า เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ย ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างต้องเปลี่ยนไปนะ เช่น เมื่อก่อนนักเรียนเคยมาเรียนที่โรงเรียนเห็นไหมตอนเช้านักเรียนก็ มาเรียนนะ นักเรียนก็เรียนกับเพื่อนอยู่กับเพื่อนคุยกับเพื่อนเจอเพื่อนนะ เจอกับครูบาอาจารย์คุยกันนะ ตอนเที่ยงก็ทานรับประทานอาหารด้วยกันเนี่ยทีนี้เราต้องเปลี่ยนละ นะนะแล้วก็ตอนเย็นแล้วกลับบ้านใช่ไหมจะมีรถมารับรถตู้หรือว่ารถคุณพ่อคุณแม่ มารอรับอย่างเงี้ย ตั้งแต่มีโควิดนะ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยเข้ามาเราต้องเปลี่ยน ทุกอย่างต้องเปลี่ยนนะ บางธุรกิจ ต้องปิดตัวลงเห็นไหม บางคนก็ไปกระทบกับคุณพ่อคุณแม่ของนักเรียนนะ ธุรกิจปิดตัวลง ทำให้คนงานก็ตกงานนะทำให้คนเราตกงานอย่างเงี้ยนั้นก็ อยากฝากให้กำลังใจกับ พวกเราทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าอยู่ที่บ้าน ขอให้นักเรียน ดูแลสุขภาพของตัวเอง ไม่ว่าจะออกไปนอกบ้าน ไปที่ไหนแล้วแต่ครับ ฝากให้ทุกคนดูแลสุขภาพของตัวเอง ดูแลตัวเองให้มากที่สุดนะครับ นักเรียน นักเรียนครับ เรามาดูอาการของโรค ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ลักษณะอาการทั่วไปจะมีลักษณะดังต่อไปนี้ หนึ่ง มีไข้สูงครับ นะปกติคนเราหรือมนุษย์เราเนี่ย อุณหภูมิในร่างกายคือ สามสิบเจ็ด องศานะครับ อาการต่อมาคือเวลาที่ไอออกมาไอแห้งๆครับนักเรียนคือ ครับ และ อาการที่สามคือจะอ่อนเพลียนะครับ เหมือนกับคนไม่มีแรงครับ อาการที่พบไม่บ่อยนัก สำหรับคนที่เป็นโควิดนะครับ ปวดเมื่อยตามเนื้อตัวนะครับ จะเจ็บคอ ท้องเสียอย่างเงี้ย ตาแดงนะ ปวดศีรษะ สูญเสียความสามารถในการดมกลิ่น และ รับรส จะมีผื่นขึ้นตามผิวหนัง หรือนิ้วมือนิ้วเท้าจะเปลี่ยนสีนะครับ ส่วนคนที่ อาการรุนแรงหรือมีอาการหนัก จะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ หายใจลำบากหรือ หายใจถี่นะ เจ็บหน้าอก หรือว่าแน่นหน้าอก สูญเสียความสามารถในการพูดและการเคลื่อนไหวนะครับ
รู้สู้ฟลัดตอนพิเศษ รู้สู้โควิด สิบเก้า มีหลายคำถามที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่กำลังเกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า เพื่อให้ทุกคนได้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดชัดเจนยิ่งขึ้น เรามาตั้งสติตอบกันไปทีละคำถาม ซึ่งคลิปนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย เพราะสถานการณ์ไวรัสที่เรากำลังเผชิญอยู่ อาจจะไม่ใช่วิกฤตระยะสั้นที่จบได้ภายในเวลา หนึ่งถึงสอง เดือน แต่เป็นสถานการณ์ระยะยาวที่อาจนานถึง หก เดือน หนึ่ง ปี หรือมากกว่านั้น นานในระดับที่ทำให้พวกเราทุกคนในสังคมต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตบางอย่าง เพื่อให้พวกเราทุกคนข้ามผ่านวิกฤตไวรัสครั้งนี้ไปพร้อมกันได้ ด้วยความเข้าใจที่ถูกต้อง เราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ถึงเก่งกว่าไวรัสตัวอื่น จนทำให้เราต้องใช้เวลาจัดการมันนานกว่าไวรัสตัวไหนๆในช่วงชีวิตของเรา เชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เป็นไวรัสชนิดใหม่ ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับไวรัสที่เป็นต้นเหตุของโรคซาร์ส หรือโรคทางเดินหายใจเฉียบพลันรุนแรงเมื่อปี สองพันสาม เจ้าเชื้อนี้ไม่ได้ติดต่อกันได้ผ่านทางอากาศ แต่สามารถติดต่อสู่คนรอบข้างได้ ผ่านฝอยละอองขนาดใหญ่ตั้งแต่ ห้า ไมครอนขึ้นไป หรือที่เรียกว่า droplet ซึ่งก็คือละอองของน้ำมูก น้ำลายที่เกิดจากการไอจามของผู้ติดเชื้อนั่นเอง ละอองขนาดใหญ่นี้จะลอยตัวอยู่ในอากาศได้แค่สั้นๆ และฟุ้งออกไปได้เพียง หนึ่งถึงสอง เมตร ก่อนจะตกลงไปเกาะอยู่ตามพื้นผิวต่างๆ เมื่อไหร่ที่เราเอามือไปจับฝอยละอองนั้น แล้วนำมือมาสัมผัสกับตา จมูก ปาก เชื้อโคโรนาไวรัสก็จะสามารถเข้าสู่ร่างกายเราได้ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า เกิดการระบาดใหญ่ทั่วโลกได้นั้น ก็เพราะว่ามันทนกว่าและซุ่มกว่า ทนกว่า ตรงที่มันคงทนอยู่บนพื้นผิวต่างๆ ได้นานกว่าเชื้อไวรัสหวัด หรือไข้หวัดใหญ่ชนิดอื่นๆ ขึ้นอยู่กับประเภทของพื้นผิวและอุณหภูมิบริเวณนั้น ทำให้บางสถานที่ที่เกิดการแพร่ระบาด แม้จะปิดและกลับมาเปิดใหม่ในเช้าวันรุ่งขึ้น เชื้อก็ยังคงอยู่ ผู้ที่เข้ามาใช้สถานที่นั้นต่อ ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเชื้อต่อไปโดยไม่รู้ตัว เพราะไม่สามารถมองเห็นเชื้อด้วยตาเปล่าได้เลย แถมช่วงระยะฟักตัวหรือช่วงที่ผู้ติดเชื้ออาจแพร่เชื้อได้ ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีอาการก็ตาม ก็มีระยะตั้งแต่ สองถึงสิบสี่ วัน ทำให้มีโอกาสที่เชื้อจะแพร่กระจายต่อมากกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ที่มีระยะฟักตัวอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสี่ วันเท่านั้น ซุ่มกว่า เพราะจากสถิติที่ผ่านมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ได้รับเชื้อจะมีอาการป่วยแค่เพียงเล็กน้อย แทบไม่ต่างจากการเป็นหวัดธรรมดาบางคนก็ถึงขั้นไม่มีอาการอะไรเลย โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่อายุน้อย กลุ่มวัยรุ่น และกลุ่มคนที่สุขภาพร่างกายแข็งแรงดี แต่ผลจากการที่ติดเชื้อแล้วมีอาการน้อยๆนี่แหละ ที่ทำให้ผู้ติดเชื้อไม่รู้ตัวว่าตัวเองติดเชื้อ จึงยังออกไปใช้ชีวิตตามปกติ จนอาจกลายเป็นผู้แพร่เชื้อให้กับผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งคนที่ได้รับเชื้อต่อไปนั้น ก็อาจเป็นได้ทั้งกลุ่ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการน้อย หรืออาจจะอยู่ในสองกลุ่มถัดไป ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญของโรคนี้ กลุ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อ คือกรณีที่เชื้อไวรัสนั้นเดินทางลงไปถึงปอด เชื้อไวรัสจะทำให้เริ่มเกิดอาการปอดอักเสบ หรือนิวโมเนีย ผู้ป่วยกลุ่มนี้อาจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งด้วยความรู้เท่าที่เรามีอยู่ เรายังรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ตามอาการเท่านั้น กลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มผู้ติดเชื้อที่มีอาการปอดอักเสบรุนแรง ในระดับที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดที่เรียกว่า Intensive Care Unit หรือ ไอ ซี ยู ซึ่งมีอัตรา สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไป ที่มีอัตราผู้ป่วยระดับ ไอ ซี ยู เพียง ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น จะเห็นได้ว่าเมื่อรวมผู้ติดเชื้อสองกลุ่มนี้เข้าด้วยกัน อัตราผู้ป่วยที่มีความจำเป็นต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจะสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าไข้หวัดใหญ่ทั่วไปถึง สิบ เท่า ผู้ป่วยที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลจำเป็นต้องใช้เครื่องมือทางการแพทย์ต่างๆ โดยเฉพาะเตียงผู้ป่วย ออกซิเจน เครื่องช่วยหายใจ รวมทั้งคุณหมอและพยาบาล ลองนึกภาพว่าถ้าประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพัน คน โรงพยาบาลอาจจะยังพอรับมือไหว แต่ถ้าเกิดจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเป็น หนึ่งหมื่น คน เกมจะเปลี่ยนทันที เพราะเตียงผู้ป่วยในโรงพยาบาลทั่วประเทศยังมีเท่าเดิม คุณหมอและพยาบาลก็มีเท่าเดิม แต่ทุกคนต้องทำงานหนักขึ้น นอกจากจะทำให้เครื่องมือทางการแพทย์ไม่พอใช้ ทั้งคุณหมอและพยาบาลก็อาจมีอาการอ่อนล้า จนประสิทธิภาพในการรักษาลดลง และถ้าเมื่อไหร่ที่จำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจนทะลุขีดจำกัดที่โรงพยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จะรับมือไหว ก็อาจทำให้มีผู้ติดเชื้อบางส่วนไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงที จนนำไปสู่การเสียชีวิต ซึ่งกลุ่มที่อันตรายและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน เจ็ดสิบ ปี มีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ และในผู้ติดเชื้อที่มีอายุเกิน แปดสิบ ปี จะมีโอกาสเสียชีวิตสูงถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากๆ แล้วเราจะผ่านวิกฤตโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ไปได้อย่างไร ทุกวันนี้เรารู้แนวทางการรักษาผู้ป่วยโรคนี้ และมีความรู้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความรู้ที่จำเป็นจะต้องรู้แล้ว แต่กุญแจสำคัญที่จะลดการแพร่ระบาดของเชื้อโคโรนาไวรัส สองพันสิบเก้า ให้หมดไปได้จริงๆ ก็คือวัคซีน ซึ่งปัจจุบันยังอยู่ในขั้นตอนวิจัยและทดลองกับร่างกายมนุษย์ และเป็นกระบวนการที่ไม่สามารถเร่งให้เร็วขึ้นได้ ต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อย หก เดือน ดังนั้นภารกิจที่สำคัญที่สุดที่ประชาชนอย่างพวกเราจะมีส่วนร่วมได้ง่ายๆในช่วงเวลานี้ ก็คือการช่วยกันชะลอการติดเชื้อ รักษาระดับจำนวนผู้ติดเชื้อให้เพิ่มขึ้นน้อยที่สุด ช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อไม่ให้เกินกำลังการดูแลของโรงพยาบาล จนกว่าจะถึงวันที่เรามีวัคซีน และคนสำคัญที่เราอยากให้คุณช่วยปกป้องเขาไม่ให้ติดเชื้อก็คือตัวคุณเองและคนใกล้ชิด แต่ความยากของภารกิจนี้คือเราไม่สามารถทำเองคนเดียวได้ เราต้องทำไปพร้อมๆกันกับทุกคนในสังคม ยิ่งในสังคมที่มีความแตกต่างและเหลื่อมล้ำสูงอย่างประเทศไทย ความเข้าอกเข้าใจและคิดถึงคนที่แตกต่างกับเราจึงมีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ว่า
วิธีการล้างมือเจ็ดขั้นตอน
แล้วหลังจากนี้เราควรจะอยู่ร่วมกันอย่างไร สอง วิธีที่จะช่วยให้เราลดจำนวนผู้ติดเชื้อได้แน่ๆก็คือ หนึ่ง ตัดช่องทางไม่ให้เชื้อเดินทางเข้าไปในร่างกายเราด้วยการล้างมือ มือเป็นเสมือนพาหนะชั้นดีที่ไวรัสจะใช้เดินทางเข้าสู่ร่างกายเรา แต่ถ้าเราล้างมือจนทั่วให้สะอาดด้วยน้ำสบู่อยู่เสมอ เชื้อไวรัสก็จะถูกขับออกจากยานพาหนะ หมดโอกาสที่จะเข้ามาทำงานในร่างกายเราได้ ในช่วงเวลา หก เดือนถึง หนึ่ง ปีหลังจากนี้ ถ้าเราหมั่นล้างมือจนเคยชิน และลดการใช้มือจับบริเวณตา จมูก ปาก ก็ถือว่าลดความเสี่ยงลงไปได้เกินครึ่งแล้ว สอง ลดความเสี่ยงไม่ให้เราแพร่เชื้อใส่กันโดยไม่รู้ตัว ด้วยการปรับวิถีชีวิตใหม่ และการรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือที่เรียกว่า Social Distancing การปิดเมืองหรือปิดประเทศ อาจจะมีผลดีกับการควบคุมโรคในช่วงเวลาสั้นๆ แต่หากต้องปิดยาวนานถึง หก เดือนหรือ หนึ่ง ปี ก็จะส่งผลกระทบในเชิงเศรษฐกิจแน่ๆ การรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน อาจเป็นทางเลือกที่ส่งผลกระทบน้อยกว่า แต่มันต้องอาศัยความร่วมมือกันในระดับสูง ทั้งจากประชาชนเองและจากองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน ตัวอย่างของ Social Distancing เช่น การออกจากบ้านให้น้อยลง ในเมื่อเราทุกคนต่างก็อาจเป็นทั้งผู้ติดเชื้อและผู้แพร่เชื้อได้โดยไม่รู้ตัว ยิ่งเราออกจากบ้านน้อยเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะไปรับเชื้อหรือแพร่เชื้อในที่ต่างๆ ก็น้อยลงไปด้วย หรือถ้าจำเป็นต้องออกจากบ้าน ก็ต้องรักษาระยะห่างกับผู้อื่นไว้ หนึ่งจุดห้า เมตร ถึง สอง เมตร เพื่อไม่ให้ฝอยละอองจากการไอหรือจามส่งต่อถึงกัน เป็นการปรับรูปแบบการใช้ชีวิต ที่จะทำให้ทุกคนสามารถใช้ชีวิตกันต่อไปได้ แต่เป็นการทำเท่าที่จำเป็นและทำอย่างเข้าใจ จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น โดยทำควบคู่ไปกับการดูแลสุขอนามัยในการบริการให้มากขึ้น ทั้งหมดนี้จะช่วยให้เราไม่มีปัญหาการว่างงาน ทุกคนยังมีงานทำ มีรายได้ แม้อาจจะใช้ชีวิตยากขึ้นสักหน่อย ไม่คล่องตัวเหมือนในเวลาปกติ แต่ก็ยังสามารถหาเลี้ยงชีพต่อไปได้ ดังนั้นหากหน่วยงานรัฐและเอกชนใดร่วมออกนโยบายให้พนักงานบางแผนก หรืองานบางประเภท สามารถทำงานจากที่บ้านได้ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่พนักงานจะติดเชื้อลงได้ แต่สำหรับงานบางประเภทที่ไม่สามารถทำงานจากที่บ้านได้จริงๆ อีกนโยบายที่จะช่วยแก้ปัญหาการรวมตัวของคนหมู่มากในเวลาเร่งรีบได้ ก็คือการเหลื่อมเวลาเข้าออกงานให้กับพนักงาน ที่จะช่วยลดความแออัดของพื้นที่สาธารณะ ช่วยให้รถเมล์ รถไฟฟ้า หรือลิฟต์สำนักงานที่เคยแน่นเอียด มีพื้นที่มากขึ้น เพื่อให้การรักษาระยะห่างในการใช้ชีวิตร่วมกัน หรือ Social Distancing เป็นไปได้จริงยิ่งขึ้น ถ้าเราช่วยกันปรับคนละนิด พักผ่อนหย่อนใจอยู่กับบ้านให้มากขึ้น ไปห้างสรรพสินค้าเฉพาะเวลาต้องการซื้อของที่จำเป็น หมั่นล้างมือด้วยน้ำสบู่ แยกข้าวของเครื่องใช้กับคนในบ้าน ทำความสะอาดโทรศัพท์มือถือบ่อยๆ เปลี่ยนมารับประทานอาหารที่ผ่านความร้อนทุกมื้อ และลดการสัมผัสกันในระยะประชิด หากเราร่างกายแข็งแรงดี แต่ดูเหมือนจะมีอาการเล็กน้อย เราอาจจะพอรักษาตัวเองอยู่กับบ้านก่อนได้ เมื่อรู้ว่าตัวเองได้อยู่ใกล้ หรือไปในที่ที่มีความเสี่ยงมา ก็กักตัวเอง สิบสี่ วัน ตามระยะการฟักตัวของเชื้อเพื่อรอดูอาการ แล้วเมื่อไหร่ที่เริ่มมีไข้ขึ้นสูง ค่อยไปรับการตรวจหาเชื้อ เพื่อเป็นการช่วยประหยัดอุปกรณ์ทางการแพทย์ ให้มีเพียงพอไว้ใช้กับเคสที่จำเป็นจริงๆ ทำแบบนี้กันจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เราก็อาจจะสามารถชะลอการติดเชื้อได้มาก จนแทบจะไม่มีผู้เสียชีวิตเลยก็เป็นได้ ด้วยความที่โควิด สิบเก้า เป็นโรคอุบัติใหม่ เราอาจยังไม่มีคำตอบสำหรับบางคำถาม บางความรู้ที่มีอยู่ก็อาจมีการค้นพบคำตอบใหม่ๆเพิ่มได้ในภายภาคหน้า แต่ความรู้เท่าที่เราพอมีก็ถือว่าเป็นแนวทางที่เพียงพอให้เรารับมือและประคองสถานการณ์กันต่อไปได้ เมื่อเรารู้จักและเข้าใจเจ้าเชื้อไวรัสนี้มากขึ้น เราก็อาจรับมือกับมันได้อย่างมีสติ เราไม่อยากให้ทุกคนตื่นกลัว แต่ก็ไม่อยากให้นิ่งนอนใจ การติดโดยไม่รู้ตัวมันน่ากลัวก็จริง แต่มันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงดี ถ้าเราปล่อยให้ตัวเองเสี่ยงต่อการติดเชื้อ เราอาจจะโชคดีเป็นกลุ่มคน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีอาการป่วยแค่นิดหน่อย แต่ในขณะเดียวกันเราก็อาจกลายเป็นคนที่นำเชื้อไปติดให้กลุ่มคนที่มีความเสี่ยงสูงกว่าเรา เช่นพ่อแม่หรือผู้สูงอายุอื่นๆในครอบครัว เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองหลังจากนี้อาจจะไม่ใช่การดูแลตัวเองเพื่อคุณคนเดียว แต่เป็นการดูแลตัวเองเพื่อให้ทุกคนที่คุณรักปลอดภัย หวังว่าเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยการสูญเสียให้น้อยที่สุด เท่าที่ทุกคนจะช่วยกันทำได้
ให้นักเรียนวาดรูปการล้างมือที่ถูกวิธีลงในสมุดสุขศึกษาและพละศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ส่งคุณครูกิตติศักดิ์ตอนเปิดภาคเรียนนะคะ